ประวัติมหาเศรษฐีระดับโลก วอร์เรน บัฟเฟตต์ หลายท่านก็อาจจะรู้จักนะครับกับลุงวอร์เรน บัฟเฟตต์หรือหลายท่านก็อาจจะยังไม่รู้จัก วอร์เรน บัฟเฟตต์นั้นเป็นมหาเศรษฐีระดับโลกก็คือติดอันดับ top 10 รวยที่สุดในโลกครับ เป็นอันดับต้นๆก็ว่าได้เลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็น คนหนึ่งที่มีความร่ำรวยที่สุดคนหนึ่งของโลกนะครับ จากธุรกิจการลงทุนในรูปแบบของการเป็นนักลงทุนในตลาดการเงินนะหรือ Financial Market ครับ Warren Edward Buffett ก็ถือว่าเป็นชื่อเต็มของ Warren Buffett นะครับ ซึ่งหลายคนก็พูดสั้นๆว่า Warren Buffett หรือ Buffett นะครับ เกิดเมื่อวันที่ 30 สิงหาคมคริสตศักราช 1930 ที่เมืองโอมาฮา รัฐเนแบรสกา นะครับ ประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเอง เป็นนักธุรกิจแล้วก็เป็นนักลงทุนผู้ใจบุญนะครับ ชาวอเมริกันนะ โดย เป็น CEO ของบริษัท Berkshire Hathaway เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในการลงทุนนะครับ เป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งของโลกก็ว่าได้นะ ซึ่งเขามีทรัพย์สินเนี่ยมูลค่ามหาศาลเลยทีเดียวครับ ทำให้เขาเป็นบุคคลที่รวยที่สุดในโลก ในอันดับที่ 3 อันดับที่ 2 หรือมีการเปลี่ยนแปลงของอันดับก็คือพูดง่ายๆว่าร่ำรวยติดอันดับ top ของโลกเลยก็ว่าได้ทีเดียวเชียวละครับ บัฟเฟตต์เนี่ยมักจะได้รับฉายาว่าเทพพยากรณ์แห่งโอมาฮาหรือไม่ก็เป็นปราชญ์แห่งโอมาฮาเพราะอะไรล่ะครับ เพราะว่าเขาสามารถที่จะลงทุนนะครับ แบบ สามารถที่จะสร้างผลตอบแทนหรือผลกำไรได้มากเลยทีเดียว มีชื่อเสียงในปรัชญาการลงทุนแบบเน้นคุณค่า หรือที่เราเรียกกันโดยทั่วไปว่า value investor หรือนักลงทุนแบบเน้นคุณค่านะครับ ลักษณะการลงทุนแบบเน้นคุณค่าคืออะไรก็คือซื้อหุ้นแล้วก็ถือไว้นานๆนะครับ ดูการเติบโตของราคานะ ให้ราคามันเติบโตไปเรื่อยๆ แบบนี้ก็คือเป็นการลงทุนแบบเน้นคุณค่า ไม่ได้มาซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปเพื่อทำกำไรระยะสั้น แต่เลือกธุรกิจที่ดีที่จะเติบโตแล้วก็ซื้อแล้วก็ถือเอาไว้นะครับทำให้ราคาอาจจะซื้อที่ 10 บาท เพิ่มไปเป็น 100 บาท 1,000 บาทอะไรแบบนี้ นี่คือลักษณะการลงทุนแบบเน้นคุณค่านะครับ แล้วลักษณะการใช้ชีวิตของ Warren Buffett ก็เป็นคนที่ประหยัดนะครับ ถึงแม้เขาจะร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีติดอันดับโลกแล้วก็ตามที แต่ว่าก็ยังอยู่ อย่างสมถะประหยัดแบบนี้แหละครับ ซึ่ง Warren Buffett ก็ยังมีความใจบุญนะครับในการที่จะบริจาคเงินจำนวนมากนะครับแล้วก็สัญญาที่จะบริจาคทรัพย์สิน 99% ให้กับการกุศลโดยผ่านทางมูลนิธิ Bill and Melinda Gates นะครับหลายคนคงสงสัยโหบริจาคทรัพย์สิน 99% เลยนะครับ บริจาคเพื่อการกุศลผ่านมูลนิธิของบิลเกตนั่นเองบิลเกตก็เป็นบุคคลหนึ่งที่เป็นมหาเศรษฐีลำดับโลกนะครับที่ติดอันดับโลกแล้วก็แข่งสลับกันไปสลับกันมากับ Warren Buffett ที่เป็น top ของโลกเลยทีเดียวแล้วก็มูลนิธิ Bill and Melinda Gates นั้นก็ถือเป็นมูลนิธิที่สร้างประโยชน์ต่อสังคมต่อคนมากมายเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ Warren Buffett ก็สัญญาว่าจะบริจาคเงินจำนวนมหาศาลให้กับมูลนิธิของบิลและเมลินดาเกตนั่นเอง คราวนี้เรามาเริ่มต้นประวัติของ Warren Buffett กันก่อนครับว่า Warren Buffett นั้นมีการศึกษาแบบไหนนะครับถึงทุกวันนี้เป็นมหาเศรษฐีระดับโลกได้นั่นเอง Warren Buffett นะครับเกิดเมื่อปีคริสตศักราช 1930 ที่เมืองโอมาฮา รัฐเนแบสกานะครับโดยเป็นลูกคนที่2จาก3คนแล้วก็เป็นลูกชายคนเดียวของผู้แทนสภาสหรัฐฮาร์วาร์ด บัฟเฟตต์นะครับเขาเริ่มเรียนชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนประถมโรสฮิลล์ในเมืองโอมาฮานะครับหลังจากจบมัธยมศึกษาและพบความสำเร็จในด้านธุรกิจและการลงทุนเขาอยากจะ ไม่เรียนต่อมหาวิทยาลัยแต่ถูกพ่อขัดไว้นะครับบัฟเฟตต์มีความสนใจในเรื่องธุรกิจและการลงทุนตั้งแต่สมัยยังเด็กเลยแล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจจากหนังสือชื่อ 1000 Way to Make 1000 US Dollar นะครับ ที่ยืมมาจากห้องสมุดในช่วงที่มีอายุเพียงแค่ 7 ขวบเท่านั้นหนึ่งในธุรกิจแรกที่บัฟเฟตต์ทำก็คือการขายโค้กขายมันฝรั่งหมากฝรั่งนะครับแล้วก็ขายพวกนิตยสารรายสัปดาห์ซึ่งในสมัย มัธยมปลายบัฟเฟตต์แล้วเพื่อนก็รวมเงินกันได้25 ดอลลาร์เพื่อซื้อเครื่องเล่นพินบอลใช้แล้วก็ตั้งไว้ในร้านตัดผมนะครับเพียงไม่กี่เดือนเขาก็สามารถมีเครื่องเล่นพินบอลตั้งในร้านตัดผม3แห่งทั่วเมืองโอมาฮา กิจการนี้ก็ถูกขายไปในปีเดียวให้กับทหารผ่านศึกคนหนึ่งในมูลค่า 1,200 ดอลลาร์นั่นเองนะครับพูดง่ายว่าก็มีหัวธุรกิจตั้งแต่เด็กนั่นแหละแล้วก็ลองทำผิดทำถูกมานะครับแต่ก็สามารถที่จะทำกำไรมาได้เสมอทำให้ เป็นคนที่สนใจในเรื่องธุรกิจและการลงทุนมาตั้งแต่เด็กๆนั่นเองส่วนความสนใจในตลาดหุ้นของ Warren Buffett นะครับเริ่มตั้งแต่เด็ก โดยซื้อหุ้นครั้งแรกเมื่ออายุได้เพียง11ปีในสมัย ในสมัยมัธยมปลายเขาก็ลงทุนในธุรกิจของพ่อ และก็เป็นเจ้าของฟาร์มขนาด 40 เอเคอร์ ที่มีชาวนาเช่าอยู่ ในปีคริสตศักราช 1947 นะครับ เขาเข้าเรียนในระดับมหาวิทยาลัยที่โรงเรียนธุรกิจวอร์ตันแห่งมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย แล้วก็ย้ายไปเรียนและจบการศึกษาที่มหาวิทยาลัยเนบราสกานะครับ เนบราสกา หลังจากนั้นก็ได้ศึกษาต่อในระดับปริญญาโทสาขาเศรษฐศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียในปีคริสตศักราช 1951 ก็จะเห็นว่าพื้นฐานการศึกษานี้ก็ถือว่ามีพื้นฐานการศึกษาที่ดีเลยนะครับ จบในระดับปริญญาโทนะครับด้านเศรษฐศาสตร์ที่มหาวิทยาลัย โคลัมเบีย คราวนี้เรามาดูถึงปรัชญาในการลงทุนของมหาเศรษฐีระดับโลกอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์กันบ้างนะครับ ปรัชญาในการลงทุนก็ไม่ได้มีอะไรมากนักนะครับ เขาได้ปรัชญามาตั้งแต่ในสมัยเรียนระดับปริญญาโทสาขาเศรษฐศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบีย วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยได้ศึกษาถึงปรัชญาการลงทุน ของเบนจามิน เกรแฮมนะครับ เบนจามิน เกรแฮม หลังจากนั้นก็นำปรัชญาการลงทุนจากฟิลิป ฟิเชอร์มาปรับประยุกต์เข้าด้วยกัน วอร์เรน บัฟเฟตต์ก็ถือว่าเป็นนักลงทุนที่ ใช้วิธีการลงทุนแบบเน้นคุณค่า เน้นหุ้นที่มีความมั่นคง แล้วก็ถือยาวๆ มากกว่าจะเป็นการเก็งกำไรแบบระยะสั้นแบบเนี้ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นวิธีการลงทุนที่ลงทุนนานๆ ยาวๆ ดีกว่าที่จะลงทุนสั้นๆ เพื่อเก็งกำไรอะไรแบบนี้ คราวนี้ครับ เรามาดูว่า ความสนใจเนี่ยเป็นยังไงของ Warren Buffett นะครับ กองทุนดัชนีและการบริหารแบบ Active Warren Buffett สนับสนุนกองทุนดัชนีสำหรับผู้ที่ไม่สนใจบริหารเงินของตนเอง หรือไม่มีเวลามากพอ Warren Buffett ก็จะ กังขาว่าการบริหารแบบ Active จะสามารถเอาชนะตลาดได้ในระยะยาว และเขาได้แนะนำผู้ลงทุนรายย่อยและสถาบัน ให้ลงทุนในกองทุนดัชนีที่มีค่าธรรมเนียมต่ำและผูกโยงกับดัชนีที่กระจายความเสี่ยง เพราะฉะนั้นแล้ว Warren Buffett เคยเขียนในจดหมายถึงผู้ถือหุ้นว่า เมื่อเงินหลักล้านล้านดอลลาร์ถูกบริหารโดยคน Wall Street ที่คิดค่าธรรมเนียมแพงๆ กำไรใหญ่ๆ ก็มักจะถูกเหล่าผู้จัดการเก็บเกี่ยว ไม่ใช่ลูกค้านั่นเองครับ พูดง่ายๆก็คือว่าเขาเน้น กองทุนดัชนีที่มีค่าธรรมเนียมต่ำนะครับ แล้วก็ มี การกระจายความเสี่ยงด้วยนะ แทนที่จะ ไปบริหารโดยคน Wall Street ที่คิดค่าธรรมเนียมแพง แล้วค่าธรรมเนียมที่แพงเนี่ยก็จะ ต้องจ่ายให้กับผู้จัดการนะครับ โดยที่ลูกค้าหรือคนถือหุ้นก็อาจจะได้รับไม่คุ้มอะไรแบบนี้ ซึ่งในปีคริสตศักราช 2007 บัฟเฟตต์ก็พนันกับผู้จัดการกองทุนหลายคนนะครับ ว่ากองทุนดัชนี S&P 500 ธรรมดาจะทำความสามารถได้ดีกว่า Hedge Fund ที่คิดค่าธรรมเนียมแพงมาก เวลาล่วงเลยมาถึงปีคริสตศักราช 2017 กองทุนดัชนีก็สามารถที่จะชนะทุกกองทุน Hedge Fund ที่พนันกับบัฟเฟตต์นะครับแบบนี้ คราวนี้เรามาดูครับวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยก็จะมีมิตรสหายเป็นมหาเศรษฐีที่ชื่อว่าบิลเกตที่เคยชวนให้เขาร่วมลงทุนในบริษัท Microsoft แต่วอร์เรน บัฟเฟตต์ก็ปฏิเสธนะครับ เนื่องจาก ตัวเขาเองนั้นไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับระบบธุรกิจของเกี่ยวข้องกับด้านซอฟต์แวร์หรือเทคโนโลยีแบบนี้ แต่ถึงกระนั้นก็ตามทีครับวอร์เรน บัฟเฟตต์ก็ยินดีที่จะบริจาคเงินจำนวนมหาศาลนะครับแก่มูลนิธิบิลเกตแทน โดยปกตินะครับหรือบางทีที่เขาเจอมิตรสหายอย่างบิลเกตเนี่ย เขาก็มักจะเล่นเกมไพ่บิดกับบิลนะครับ ผ่านทางระบบออนไลน์ เพื่อความสนุกสนานหรือลับสมองมากกว่าเป็นการพนันนั่นเองนี่ก็คือมิตรสหายก็คือมหาเศรษฐีระดับโลกอีกคนนึงนะครับ ชื่อว่าบิลเกตนั่นเองครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับประวัตินะครับ ก็ถือเป็นประวัติคร่าวๆของวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับที่หลายคนถ้าอาจจะยังไม่รู้จักก็ได้รู้จักกันวันนี้แหละครับ ก็คือเป็นมหาเศรษฐีระดับโลก ในด้านการลงทุนเป็นนักลงทุนตัวยงที่สามารถสร้างผลตอบแทนและผลกำไรงอกเงยนะครับ จน เป็นมหาเศรษฐีที่ติดอันดับ top ของโลกก็ว่าได้เลยทีเดียวเชียวละครับ วันนี้ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับประวัติมหาเศรษฐีระดับโลก วอร์เรน บัฟเฟตต์แล้วท่านผู้ฟังครับ มีวิธีการลงทุนแบบไหนแล้วก็ ใช้วิธีการลงทุนแบบ value investor เหมือนกับ Warren Buffett ไหมครับ แล้วคิดว่าการที่ Warren Buffett ประสบความสำเร็จในการลงทุน จนเป็นมหาเศรษฐีระดับโลกนั้น น่าจะเกิดจากอะไรนะครับ ก็สามารถ พูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับประวัติมหาเศรษฐีระดับโลก Warren Buffett